สวัสดีครับ ผม Mosjirawat แฟนเพจนะครับ Mosjirawat แฟนเพจนะครับ Mosjirawat แฟนเพจเป็นภาษาไทยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ Mosjirawat Channel นี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับทาง YouTube นะครับ Mosjirawat Channel ทาง YouTube นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ทุกคนเนาะฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามทาง YouTube Mosjirawat Channel นะครับ แล้วก็ Mosjirawat แฟนเพจนะครับ วันนี้ได้ขนมจีนน้ำยานะครับ ทุกคนได้ขนมจีนน้ำยามากินนะครับนะครับอืม นะครับ ขนมจีนน้ำยานะครับ ทุกคนเนาะอืม ก็จะมาลองกินครับ ไม่พูดเยอะครับ ไม่พูดเยอะเบาๆยาวครับทุกคนเนาะเบาๆยาวครับก็มากินได้เลยครับ มากินได้เลยเนาะ อืม ลุยครับลุยลุยลุยอืม ลุยครับลุยกินครับลุยเฮาลุยเฮาใส่ส้อมด้วยครับพี่น้องเด้อ ใช้ส้อมกินนะครับ ใช้ส้อมกินเลยนะครับลุยครับ ได้ขนมจีนน้ำยากับ ผักนะครับ ผักผัก อันนี้ก็ผักนะอันนี้น้ำจีนน้ำยา เป็นน้ำยาป่านะครับ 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 ลุยครับลุย อืม ใส่ผักครับใส่ผักอืม แซ่บแซ่บทุกคน อืมมาเด้อมาเด้อทุกคนนะมามา ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าบ่ได้บอกนะครับก็กินอยู่ครับกินอยู่อืมให้กินไปนำเว้าไปนำครับ กินไปนำเว้าไปนำอืม ใส่ผักไปนำครับอืม อืม อะครับทุกคนมามามาอืมกำลังโอเคเลย ถ่ายทำจะถ่ายทำอยู่ในห้องนี่นะครับ ถ่ายทำอยู่ในห้องครับถ่ายทำอยู่ในห้องนะ ไม่ได้ไปถ่ายทำนะครับที่ไหนนะครับ ไม่มีไม่มีทุ่งนาไม่มีอะไรถ่ายครับก็ถ่ายในห้องของเราเนี่ยครับ ผักใส่ครับผม เป็นผักกาดนะครับทุกคนผักผักกาดนะ ผักกาดครับผักกาด กินน้ำยาผักกาดครับ น้ำยาไม่ค่อยเผ็ดนะครับน้ำยาเป็นน้ำยากะทินะครับ เป็นน้ำยากะทินะครับทุกคนเนาะ เป็นน้ำยากะทินะครับ ฝากติดตามช่อง YouTube Mos Channel นะครับ Mosjirawat Channel นะครับอยู่ช่อง YouTube นะแล้วก็แฟนเพจนะครับ Mosjirawat แฟนเพจนะครับ แล้วก็แล้วก็ Facebook ธรรมดา Facebook ปกติก็ Mosjirawat นะครับทุกคนเนาะ Facebook ปกติก็ Mosjirawat นะครับเป็นภาษาอังกฤษ ไม่รู้จะหมดหรือไม่หมดนะครับทุกคนนะ ต้องกินให้หมดนะครับอืม โอ้จุกแล้วครับตอนนี้ อืมจุกครับตอนนี้จุก ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ยังไปต่อนะครับ ยังไปต่อ <laughs> อืม มาครับทุกคนมากินด้วยนะครับ มากินมากินด้วยกันโอเคนะครับ อืม นะครับสุดท้ายครับคำสุดท้ายครับอืม คำสุดท้ายก่อนปิดคลิปนะครับทุกคนเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวครับ คำปิดคำสุดท้ายก่อนปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะ อืม โอเคครับ อืม จะติดคอครับอืม ขอบคุณครับที่มารับชมที่มาติดตามที่มากดไลค์กดแชร์ทางแฟนเพจ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ Mosjirawat แฟนเพจแล้วก็ Mosjirawat Channel อยู่ทาง YouTube นะครับ ไปแล้วครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย